ดังคำกล่าวที่ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข แต่จะมีนักเตะสักกี่รายที่สามารถเล่นลีกอังกฤษได้จนอายุมาก และเกิดขึ้นพร้อมกับการคว้าแชมป์ได้ สกู๊ปพิเศษลูกหนังบันดาลใจ ได้เวลาไปกล่าวถึงแกรี่แม็กอลิสเตอร์ แม็กอลิสเตอร์เป็นกองกลางชาวสกอตที่ผ่านการเล่นให้กับทีมใหญ่ในอังกฤษสองทีม ซึ่งก็คือลีดยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูล และจากการดูแลสภาพร่างกายที่ดี ก็เป็นปัจจัยเสริมช่วยประสบความสำเร็จไปด้วย แม็กอลิสเตอร์เริ่มอาชีพกับสโมสรมาเธอร์เวลในเมืองเกิด โดยเล่นอยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ซึ่งเวลานั้นเจ้าตัวก็ยังไม่ได้รุ่งโรจน์อะไร เพราะต้นสังกัดเป็นแค่ทีมเล็กในสกอตแลนด์ โชคชะตาของแม็กอลิสเตอร์เริ่มไปรูปเป็นร่างตอนย้ายมาเล่นที่อังกฤษกับเลสเตอร์ซิตี้หลังจากนั้น และแม้ปีแรกที่ย้ายมากินที่รังสุนัขจิ้งจอก ต้นสังกัดจะร่วงตกชั้นจากลีกสูงสุดไปลีกรอง แต่จากนั้นก็เป็นช่วงที่แม็กอลิสเตอร์ได้พัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่อง แม็กอลิสเตอร์คว้ารางวัลแข้งแห่งปีของลีกดิวิชั่นสอง หรือเทียบเท่าแชมเปี้ยนชิพในปัจจุบันได้ถึงสองครั้งติด คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า กับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นั่นเป็นการสะท้อนความมีคุณค่าของกองกลางรายนี้ได้เป็นอย่างดี หลังอยู่กับเลสเตอร์มานาน ห้า ปี และแสดงให้เห็นว่าดีเกินกว่าจะเล่นในลีกรองอีกต่อไป แม็กอลิสเตอร์จึงย้ายไปลีดยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และนั่นเป็นการเริ่มต้นส่วนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพแบบจริงจัง ช่วงเวลานั้นยูงทองเพิ่งเลื่อนชั้นมาลีกสูงสุด แต่ก็เป็นทีมที่น่าสนใจ ภายใต้การทำทีมของโฮเวิร์ดวิลกินสัน ซึ่งปีแรกที่กลับมาลีกใหญ่ พวกเขาจบที่สี่อย่างน่าทึ่ง ขณะที่รายการลีกคัพก็ไปไกลถึงรอบรองชนะเลิศ ก่อนพ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างน่าเสียดาย ฤดูกาลต่อมา หรือฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบสอง เป็นปีที่ยิ่งใหญ่ของทั้งลีดยูไนเต็ดและตัวแม็กอลิสเตอร์ พอพวกเขาพังงาดคว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งหรือก็คือพรีเมียร์ลีกในยุคปัจจุบันได้อย่างยิ่งใหญ่ จากการเฉือนชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สี่แต้ม ซึ่งในส่วนของมิดฟิลด์เลือดสกอต โดดเด่นจนขนาดติดทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลด้วย เวลานั้น แม็กอลิสเตอร์สร้างแรงบันดาลใจให้เห็นเป็นอย่างแรก ว่าการเป็นนักเตะที่มาจากลีกเล็ก ก็สามารถไต่เต้าจนเป็นแกนหลักสำคัญในทีมที่คว้าแชมป์ใหญ่ได้ ขณะที่ภาพจำของแฟนบอลที่มีต่อแม็กอลิสเตอร์ คือเป็นห้องเครื่องที่สร้างสมดุลแดนกลางจนลงตัว ช่วยยุงทองติดปีก และมีทีเด็ดอยู่ที่การจ่ายบอลแม่นยำ ช่วงเวลาที่คว้าแชมป์อดีตแข้งเลสเตอร์ ได้ร่วมงานกับนักเตะชื่อดังหลายคน อาทิลีแชปแมน ดาวซันโวของทีมชุดนั้น กอร์ดอนสตั๊กคัน กองกลางรุ่นพี่ร่วมชาติ แกรี่สปีด แข้งชื่อดังชาวเวลส์ รวมถึงเอริกคันโตนาที่ย้ายมาในช่วงกลางฤดูกาล แม็กอลิสเตอร์ร่วมงานที่เอลแลนด์โรดหกฤดูกาล ลงสนามรวม สองร้อยสามสิบเอ็ด นัด ยิงได้ สามสิบเอ็ด ประตู และแม้จะคว้าแชมป์เดียว แต่ก็เป็นรายการใหญ่ และอยู่ในความทรงจำของแฟนบอลลีดมาจนถึงยุคปัจจุบัน ขณะที่อีกไฮไลท์สำคัญในช่วงเวลานั้น คือการเป็นกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ ชุดไปแข่งขันศึกยูโรปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หลังจากแยกทางกับลีดแล้ว แม็กอลิสเตอร์ในวัย สามสิบสอง ปี โยกไปอยู่กับโคเวนทรีซิตี้ ซึ่งเวลานั้นเป็นทีมระดับล่างของศึกพรีเมียร์ลีก และมีกอร์ดอนสตั๊กคันรุ่นพี่ที่เคยเล่นด้วยกันที่ลีดคุมทัพอยู่ หลายฝ่ายมองว่าแม็กอลิสเตอร์แค่มาทิ้งทวนอาชีพ แต่ไม่ใช่เลย เพราะกองกลางเลือดสกอตยังสนุกสนานกับการเล่นฟุตบอล และแม้จะไม่ได้ประสบความสำเร็จ แต่ก็ไม่มีใครเถียงได้เลยว่า ประสบการณ์ของแม็กอลิสเตอร์ช่วยให้ทีมไม่ต้องกระเด็นตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ แม็กอลิสเตอร์อยู่กับโคเวนทรีจนหมดสัญญาตอนอายุ สามสิบห้า ปี หากเป็นนักเตะคนอื่นก็อาจจะเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้ว เพราะสไตล์การเล่นของลีกอังกฤษไม่ว่าจะยุคสมัยไหน ก็ต้องใช้แรงปะทะ ดังนั้นนักเตะก็ต้องฟิตอย่างมากถึงจะเล่นได้นานๆ การรักษาสภาพร่างกายที่เข้าขั้นดีเยี่ยมของแม็กอลิสเตอร์ ช่วยให้มีโชคชะตาไปสู่ความสำเร็จ และมีความทรงจำที่ยอดเยี่ยมอีกครั้ง เพราะในปี สองพัน เจ้าตัวได้รับการทาบทามจากเชราอูริเย่ ยอดกุนซือชาวฝรั่งเศสผู้ล่วงลับ ซึ่งเป็นนายใหญ่ของลิเวอร์พูลเวลานั้น ให้มาร่วมงานด้วยกัน นี่คือโอกาสทิ้งทวนอาชีพที่แม็กอลิสเตอร์ไม่มีทางปฏิเสธได้เลย ขณะที่อูริเย่ยอมรับในตอนนั้น ว่านี่เป็นการเซ็นสัญญาที่เป็นแรงบันดาลใจอย่างมาก และนั่นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของทั้งสองฝ่าย แม้ตอนไปที่แอนฟิลด์ แม็กอลิสเตอร์จะอายุ สามสิบห้า ปีอย่างที่กล่าวไว้ รวมถึงถูกมองว่าเป็นเรื่องตลก แต่กลายเป็นว่าประสบการณ์ที่สั่งสมมาของอดีตมิดฟิลด์ลีดกลายเป็นจิ๊กซอว์ส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ความสำเร็จของสโมสรฤดูกาล สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง ซีซั่นดังกล่าว แม็กอลิสเตอร์ในบทบาทแข้งมากประสบการณ์ ลงเล่นทุกรายการรวมถึง สี่สิบเก้า นัด โดยเป็นตัวจริง สามสิบเอ็ด นัด และมีส่วนช่วยหงแดงคว้าทริปเปิลแชมป์ ซึ่งประกอบไปด้วยแชมป์ เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ และยูฟ่าคัพ ไม่ใช่เท่านั้น แม็กอลิสเตอร์ยังยิงประตูที่อยู่ในความทรงจำของเดอะคอปหลายลูก อาทิการยิงฟรีคิกใส่เอเวอร์ตันทีมคู่รักคู่แค้น ในนาทีสุดท้ายของเกมลีกนัดที่ สามสิบสอง ช่วยทีมเฉือนชนะอย่างเร้าใจ สาม ประตูต่อสอง หรือจะลูกจุดโทษตัดสินเกม ช่วยล้มบาร์เซโลนาในเกมยุโรปรอบตัดเชือก ขณะที่รอบชิงชนะเลิศที่ชนะจุดโทษอาลาเบสหลังเสมอกันในเวลาอย่างสุดมัน สี่ ประตูต่อ สี่ เจ้าตัวก็ยิงได้หนึ่งประตูในเวลาปกติ และเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิงจุดโทษตัดสินแชมป์ด้วย แม็กอลิสเตอร์ร่วมงานกับหงแดงสองฤดูกาล จากนั้นช่วงปี สองพันสอง ถึง สองพันสี่ วนกลับไปช่วยงานโคเวนทรีซิตี้ ทีมเก่าที่ตกชั้นไปเล่นลีกแชมเปี้ยนชิพ ซึ่งเจ้าตัวก็รับบทบาททั้งเป็นผู้จัดการทีมและนักเตะ ก่อนเลิกเล่นฟุตบอลอย่างเป็นทางการไปในวัย สี่สิบ ปี สะท้อนเส้นทางของแกรี่แม็กอลิสเตอร์ นี่คือหนึ่งในแข้งชาวสกอตที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในการเล่นที่อังกฤษ แต่ที่มากกว่านั้น สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนได้อีกมากมาย ว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข และเราสามารถประสบความสำเร็จได้อีกครั้ง แม้ในวันที่หลายคนมองว่าอาจหมดเวลา หรือสายเกินไปแล้ว